ต่อไม้ต่อไม้ คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีภาพบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่นการดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบมันเปลือง 17.09 เลขสวย โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะไปล่ากระพงกันนะฮะ เป็นซีซั่น3แล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่บอกพอน้ำอากาศเริ่มเย็นน้ำเย็นน้ำใส กระพงมันเข้า มันก็คือเป็นโอกาสที่เราจะไปลุยกัน มาดูกันว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับ กระพงใหญ่ไซส์10บวก เอาแค่6โลขึ้นนี่ผมก็ภูมิใจแล้ว เดี๋ยวติดตามชมครับ หากันจนเจอ จะเจอหรือไม่ในซีซั่นนี้นะครับ ยาวๆไป ยาวๆไป สู้ๆ angler เดี๋ยวพอหมดซีซั่นนี้ก็จะเป็น ฤดูล่าอะไรวะ <laughs> เห็นบอกปราสาทเข้าเพชรบุรี หัวหิน น่าสนนะแต่มันโคตรไกลเลย ขับรถไปกลับ200กว่าโล ไม่400กว่าโล ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวเดินทางเข้ามาครับ สู้ๆ angler เดี๋ยวไป ดูกันว่าเราจะตามล่ากระพงเจอหรือไม่ ตามชมครับ ลุย let's go
เสียงคลื่นซัดชายฝั่ง สายลมพัดเย็น ขึ้นมาพร้อมด้วยใจเราเบิกบานไปกันเลยเพื่อนๆสู่ริมฝั่งน้ำตกใต้จนใจ สายลมพัดเย็นอากาศสดใสริมฝั่งน้ำใสใจเราเบิกบานพร้อมกันแล้วหรือยังเพื่อนก็เพื่อนออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจโสดเราคือ
วันนี้มาล่ากระพง เห็นเขาดึงไป 2 ทีแล้วนะ
ข้างบนนี่ดิ
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราเดินทางมาอีกไม่ได้ตัววันนี้ เมื่อกี้น้าเขาทำหลุดไป2ตัวเลย เดี๋ยวมารอดูว่าวันนี้เราจะเจอไหมนะครับมาลุ้นกัน สู้ๆ angler วันนี้น้ำสวยจัดเลย น้ำเนี่ย อยู่เปล่าอยู่เปล่า นี่อันนี้กระพงป่ะเนี่ย พันกระพงพันกระพง กระพงไม้อะ โอ้โหมันอยู่ข้างแพฝั่งนี้หมดเลยพี่ นี่ไงกระพงดึงอยู่แล้วเนี่ย น้ำสวย นี่รอถ่ายเลยเนี่ยจะรอ เอาเหรอ ยังรอ กระพงดึงอยู่แล้วนะ
ของพี่เสื้อเหลืองเนี่ยเมื่อกี้ที่ว่าปลากินแล้วกิน
เอาเหรอ
ครับ
กินแล้วมุดเข้าใต้ใช่ไหม
ใต้เนี่ย
กินแล้วเลี้ยวเข้าใต้นี้ก็ต้องเอาเรือลง ไม่พี่ต้องตีไปนู่นหน้าเสาฝั่งนู้นเออ กระพงดึงอยู่เลยนะเมื่อกี้ กุ้งโดดมีปลามา วนแล้วใช่ปลาวนแล้ว
เดี๋ยว
นี่นะกุ้งเริ่มโดดนะ โค้งไปแล้วโค้งไปแต่ยังไม่อยู่เดี๋ยวเราก็โค้งอีกที
ยังเวียนอยู่ไหม
ยัง
มันยังเวียนอยู่
ใช่เวียนอยู่
ถึงไปอะไร
ระแวงมากเลย
มันอะไรอยู่แค่
ว่า คืนนี้ได้ไอ้นี่ได้คนเดียวเลยเหรอ
ผมกลับกี่ทุ่ม
ไอ้แม็กมันกลับว่า5 ทุ่มเที่ยงคืนยังส่งไลน์
ยันสว่าง กะดึก
สวาย3บึก2
บึก3สวาย2
อ๋อบึก3สวาย2ตอนนี้นะท่านผู้ชม บ่ายโมงครึ่งละ รอดูที่เขาสอยกุ้งไปกินที่มันดึกดักดึกดัก รอดูรอดู ผลงานแห่บ้านตะเพ็น กดล้วนๆเลยวันนี้ยังไม่เจอดุก นี่ครับ นี่อีกตัวนะฮะ เราก็รอกระพงกันต่อไป
คุณเมตรอย่างนี้ได้ไหม
ได้
พอดีไหม หรือสั้นไป
ไม่สั้นหรอกพี่เมื่อวานมันก็ดึงไซส์นี่แหละ
ไม่เป็นไรนี่มันตอนไปเลยนะ
คอยไล่ เก็บสายดูว่าน้ำมันย้อนทางไหนเกิดย้อนก็กอสายให้มันตึงไว้ ถ้าเกิดสายมันหย่อนพี่กอสายให้มันตึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหลเข้าใต้แพ ใช่ เดี๋ยวมันก็จะอยู่ของมันเองอ่ะได้ระดับมันก็จะอยู่
ยาว ใต้สะพาน
มันจะไหลไปอยู่ตรงแพ ใช่ ต่อตัวโอ้ มันหย่อนมันอยู่ตรงนี้พี่กอต่อ ล็อกไว้อย่าให้มันมุดใต้แพ
ได้ไหม ได้แพงไม่ดีอ่ะไม่ดี
ไม่ วิ่งเข้าไปเดียวเลยมา
โอ้ยดู แต่ดีตั้ง4,000 กว่า
โอ้โห
เดี๋ยวไปดู
อัดโยแต่ถ้าจะติดหินพี่ไม่มีทางเอาออก
ได้ ได้
โดนกันเยอะ จับให้เดี๋ยวลอง โค้งวูบลงไปเลย
กระดานปะ
มากเลย
น้องเขาเหยียบกระดานนะ
กระดาษเนาะ ถ่ายละ
รอรอรอ
ตอนนี้
เอาหน่อยลูก
อ๋อไหนก็อย่าเสียเวลา
เย็นไม่ได้
ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ยังไงแล้วพี่มันโดนกุ้งมันดีขนาดนี้
มันต้องบื้มดิ ตรงนี้น้ำลึกไหมเนี่ย
เปิดกล้องเลยใช่ไหม เดี๋ยวน่าจะอยู่อ่ะ
อยู่ที่ไหน
ตัวเล็กกันดิ จะอยู่จริงไม่อยู่
ไอ้รอนี่ รอนี่ โอ้โห มันกินทุ่นผมอ่ะขี้เกียจ
ไม่สาม
ตรงนี้น้ำมันลึกอยู่
โอ้ยังไม่ติด
เขาบอกเราต้องห่างพื้นดินประมาณไม้บรรทัด
พี่อย่ากดขาเลยโอ้โหปากพี่กดขาไม่ร้อนเลย โอ้ยตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละพี่ปล่อยไปเลย
ได้ไหม
ได้
ใส่ไม่ได้แล้ว
เอาไว้ประมาณนั้นแหละ โฉบกุ้งไม่ติดปากไว้มันกินไม่เป็นนี่ไหนคงรุ่นเนี่ย
มันก็วนๆอยู่นะ
มันวนเมื่อกี้มีโฉบนั่นพวกนั้นมี โฉบละแต่ ไม่ติดปากยังไม่ติดปลารุ่นนี้กินฉลาดชิบหายเลยเรียนจบปริญญาโทแน่เลย
น่าจะโดนเยอะจนเนี่ย
โดนเยอะ ผู้ชมเมื่อกี้ก็โดนดึงไปอีกนะครับก็ไม่ติด น้ำสวยมากวันนี้น้ำขึ้นสวยเขียว น้ำมันตรงมาจากทะเลนะด้านนู้น อ่ะเป็นเดย์2กันนะมาลุ้นกัน จะเจอไหมวันนี้จะเอาได้ไหม มหากาพย์ เอาเลยเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นมหากาพย์ล่ากระพงซีซั่น3นะท่านผู้ชม ดูว่าจะเจอตัว EP ไหน ดึงแล้วดึงอีกยังไม่ได้นะเดี๋ยวรอดู ลุ้นกันลุ้นกัน นี่นะครับแต่ละกระชังนี่กระชังที่2นะดูแต่ละตัว อ๋อปรากฏล้วนๆ เรา ล่ากระพงกันต่อไป สายอดทนสายกระพง รอยาวๆยาวแบบไม่มีอนาคต เพราะอนาคตเราอยู่4 โมงเย็น ท่านผู้ชมนี่คือน้ำเคิมนะน้ำเคิมก็คือน้ำป้อมดัน น้ำนี่ดันน้ำสวนกัน นี่แหละครับช่วงจังหวะนี้แหละจะมีปลามาโฉบ หัวหมุนนี่แหละอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันดู เคิมละเคิม อ๋อคนเยอะมากนะค่าคัน50 บาทนะท่านผู้ชมนะค่าบ้านตะเพน น้ำดันป้อมดันมาแล้วเห็นไหม ปุ๊บพอป้อมดันมาปุ๊บมันสวนกันหมด โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลา 4:30 จะ5 โมงแล้ว ไม่มีดึงอีกเลยนะตั้งแต่บ่าย 2มานี่คือเงียบกริบเลย มีแต่พวกปลากด นี่ครับหมายธรรมชาติครับอะไรมันก็เป็นไปได้เนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชม อะไรก็เป็นไปได้ อีกชั่วโมงหนึ่ง รู้เรื่องรู้เรื่อง แต่น้ำมันสวยมากเลยนะน้ำมันน่ากินนะ น้ำนี่แบบน้ำกระพงเลยนะโอ้โห น้ำเคิมก็แล้ว ขึ้นก็แล้วลงก็แล้ว ไม่โดนนะ อ่ะเดี๋ยวรอดู จนเขากลับกันแล้วนะนานาเริ่มกลับมาแล้วเมื่อกี้ได้ปลาประมาณ20 กิโล อ่ะเดี๋ยวมาดู ตามชมครับ เก็บไป มาแล้วคงให้ตื่นเต้นสักหน่อยหนึ่ง โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้คันกระพงมีโฉบครับ มีบีบขนาดนี้ มีสิทธิ์ เมื่อกี้กุ้งดีดหมายถึงว่าไอ้นี้นะครับ
ไม่มีที่เขาอยู่ประจำปลาสวาย
จอดสมาที่ตกจะแห้ว
ใช่ไหมอันนี้
ไม่ค่อยได้หรอกแห้วเมา ตอด
กระพงดึงเลย
ใช่
เมื่อกี้ดึงอีกแล้วนะ เฮ้ยกระพงกินตอนเย็นว่ะ
มาพวกกลางเลยเหรอ ไม่เลิกเลยทีเดียวกลับเลยรู้ผล
เมื่อกี้คันนี้โดนดึงนะฮะท่านผู้ชมคันที่สอง
ไม่เอาสายไฟนะ
พอดีเปิดกล้องไม่ทันได้ยินเสียงอยู่
เดี๋ยวจะกลับไม่ได้ไม่มีใครพากลับ ปลาขึ้นเลยนะ แล้วจะป่าจะไป โอ้โหยังไม่ถึงบ้านเลย
เหี่ยวหัวคนดีเนาะ
โอ้โห2 ทีติดเลย
เอาไปนะ
ไม่เอามัน
ผมโดน
น่าแวะกินข้าวแหละ ยังไม่ถึงบ้านกันเลย
ตัวอะไรรู้มั้ง
โดน ผมช่วงเย็นเนี่ยโดนเนี่ยโดน3 ทีตอนเย็นเนี่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้
อะ
เหรอ
ดำใช่ไหมครับ
ครับ
เช้าใช่เช้าเช้าเลย
โอ้เช้าเนี่ยสุดยอด
ก็มาตอนเย็นตอนเย็นก็ช่วงเวลานี้แหละพี่ ช่วงเย็น มีเช้ากับเย็นกลางวันนี้ตอนนั้นผมมาก็กลางวัน6ตัว
เรืออยู่เปล่า อุ้ย ปลาเหรอ
อะไรวะโฉบไม่ติด โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันละฮะกับการมาตกปลาแพบ้านตะเพนนะครับที่นี่ค่าคัน50 บาทนะฮะใครเข้ามาก็สนุกสนานกันนะครับก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่มาตามหากระพงเป็น day 2นะฮะยังไม่เจอในซีซั่น3 <laughs> ปกติเราจะโหซีซั่น2นี่กินกระจายเลยนะ แต่วันนี้มันก็ดึงนะวันนี้ดึงบ่อยมากนะครับแล้วก็ติดของน้าเขาก็โดนดึงไปก็ไม่ได้ตัวนะนี่แหละฮะการตกปลาหมายธรรมชาติครับอะไรก็เป็นไม่ได้แต่ว่าบอกเลยว่าช่วงเนี้ย อีคุดเข้านะครับแล้วก็ปลากดเข้าไอ้ดุกทะเลเข้า ถ้าเกิด น้องๆมาตกกันนะครับก็บอกเลยว่าสนุกแน่นอน กระพงมีดึงนะมันไม่ใช่ไม่ดึงมีดึงเลยแหละแล้วก็มีคนเกือบได้ตัวเยอะเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เราก็ยังไม่โดน
ดึงตอนเช้าไง
นี่ครับหมายธรรมชาติครับเราบอกไม่ได้หรอกว่าจะได้หรือไม่ได้ มันเป็นเสน่ห์นะครับการมาตกปลาขอให้ได้มาออกมาเสพบรรยากาศดู วิวสวยๆนะครับได้เจอมิตรภาพดีๆนะครับเจอเพื่อนๆน้องๆนะครับก็มีความสุข ผมไม่ซีเรียสเลยไม่ได้วันนี้ผมนั่งทั้งวันก็ยังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่ก็ไม่ติดตัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ EP หน้าดูว่าเราจะไปล่าที่ไหนกันต่อนะครับคือผมบอกแล้วว่าซีซั่น3เนี่ยเราจะตั้งใจจะเฝ้าไอ้ยักษ์ให้เจอนะฮะที่นี่สถิติ12 โลนะครับแล้วก็ max สุดของปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ6 โลกว่าปีเนี้ย ดูว่าเราจะตามหากันเจอหรือไม่ครับไซส์6 โล up เดี๋ยวติดตามชมครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะที่คอยกดติดตามคอยกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอได้ใหม่ EP หน้าดูว่าจะทำได้หรือไม่ติดตามชมครับครับ
ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างเบ็ดปลาตัวใหญ่ มาทำกับข้าว คืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา We are angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา